พี่น้องจ๋าตื่นขึ้นเช้ามื้อนี้สิพากันมาเก็บหน่อไม้กันนะจ้ะหน่อไม้ก่อเก่านี่เลยจ้ะนะมาเบิ่งกันนะจ้ะ มื้อนี้หลายคักมื้อน่ะ สิเก็บไปให้ดองเพิ่นแจงนะจ้ะ มาเก็บกันเนาะค่ะ
ลื่นปืดลื่นปืดเลย
มาเบิ่งค่ะนะ
หนึ่งสองสาม เอื้อ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อง Angpao ด้วยนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้เพียค่ะ แต่เสียบบ่ นอนยังไง กะละมังมาใส่ ค่ะไม่กลัวเดียว ทายอยู่เบิดสีแล้วเนี่ย
<laughs> เพี่ค่ะพี่น้อง ทางปุ่นก็เก็บเพื่อกันค่ะปุ่น ทางพี่ก็หลายหลาย
แต่เสียบบ่เพีย
ระวังระวังลูก เอาฟังนี้ก่อนก็ได้ เอาฟังนี้
ไปเยี่ยมย่าเพิ่น
มันมีหนามไหม
Angpao เพิ่นจะไปเยี่ยมย่าเพิ่น
นี่ นี่
ก็เลยสิเก็บไปให้ย่าเพิ่นแกงอยู่ชนบทพุ่นล่ะ
หักง่ายครับ โอ้ย
น้องปอก็หักเก่งเก่งค่ะหักตั้มๆลูกหักตั้มๆเสียดายมัน
เกิดดีคัก
ตรงนี้ลูก
เห็ดใส่เนาะค่ะเห็ดกระด้าง อ่อน แกงใส่
ไปตรงนู้น
ไปตรงไหน
ไปมาตรงนี้ เดี๋ยวเบาด้วย
โอ้เสื่อมกินผัก โอ้มันคือออกดีใช่ปะ นึ่งเนียงนี่ก็กินได้เด้เนี่ย
เปลือกมันต้องกินนะ เปลือกมันกินไม่ได้นะแบบ
จ้า
จะอ่อนปุ่น
มันคันคายเหรอ
ใช่
เลยค่ะพี่น้องข้าวเดียว เต็มสามแล้ว
ตายแต่น้ำใบก่อเก่า แล้วออกเปิดปี
เออเมื่อคืนนั่นก็ฟันว่าไป
ออกอยู่พอปะนี้
คืนนั่นก็ฟันว่าไปเอาหน่อไม้ได้หรอก
กินอยู่พอปะนี้แล้วนะ
รักจ๋า
อืม
ได้หลายอยู่ เมียว่าแต่สิบ่ออก บ่ทันออกนะ ก็ซะมันสิฝอยนะ มันบ่เฮ็ดจังซี่มันสิฝอยหลาย มันสิบ่มีหนอกิน
ต้องเก็บกิน
มีดเฮาอยู่ไสมีดอยู่ใต้ติ
คือน้ำผมนะ น้ำผม
ปาดอันนี้ปาด ปาด
ป๊าป๊าดูนี่
จ๋า
ดูนี่
โอ้ ได้เยอะจัง
แม่แม่
อือหือ
โอ้ยไม่ออกเลิกๆไม่สนิท
นี่เนาะค่ะพี่น้องน้ำมัน หลายอีหลีค่ะ งามพร้อมเพีย ได้หลายก็เก่า เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อง Angpaoด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ